อ่ะช่วงนี้ใกล้วันแห่งความรักแล้วแล้ววันก่อนเนี่ยเชอรี่กับพี่แจ็คไปเจอหนุ่มหล่อคนนี้มาหนุ่มกัน
อ๋อสิบสี่กุมภา อืม ค่ะ
นภัทรและช่วงนี้แหมหล่อกว่าเดิมอีกเพราะว่า
อ๋อเห
อา
หัวใจเนี่ยกำลังโสดโสด
รอ อ๋อ
อา
สดสดจริงๆเลยว่ากันอย่างนั้นนะคะ
นี่เธอจะโป๊แตกยังไงอะ
เออไม่รู้จะยังไงดีนะคะคือด้วยความว่าช่วงนี้กัน
เออ <laughs>
นภัทรเขาก็แบบว่ากระแสมาเพราะว่า
ค่ะ ใช
ใช
ร้องเพ่ลงประกอบไงประกอบซี
่
นิทานพันดาวเรื่องนี้อืม
รีส์วายนิทานพันดาวเรตติ้งกำลังดีเลยคุณผู้ชม
เออเพลงนี้เพลงนี้
แล้วคือเพลงนี้เพราะมากการแบบถ่ายทอดมาได้ดีมากนะคะยอดวิวตอนนี้ทะลุสามล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
แหม in love เหลือเกินนะคะกับเพลงนะเออแต่พอถามว่าแล้ววันแห่งความรักแบบนี้ชีวิตจริงเนี่ย in love บ้างไหมนะคะ
จ้า
กันเขาบอกว่ายังไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้คือควักเงินทำโปรเจกต์พิเศษเลยอัดเพลงลงแผ่นเสียงขายเพื่อนำเงินไปช่วยการกุศลโฟกัสเรื่อง
เออ
โอ้โฮจิต
นี้เออ
อา
ใจดีอะ
ใช่ส่วนเรื่องหัวใจเจ้าตัวยืนยันนะคะว่าหลังจากเลิกรากับสาวสวยน้องมารีเบอร์เนอร์ไปตอนนี้ยังโสดค่ะพี่แจ๊ค
นี
เออ
พี่แจ๊ค่จะการันตีอะไรไหมคะคุณดูปากมุมขวาขยับขยับอยากจะพูดอะไรหรือเปล่า
พาดหัวเขาบอกว่า มูฟออน
เออ
อ๋
แต่มูฟออน
เออ
เป็นวงกลมหรือเป
อ
เออ
ล่าไม่มีนะไม่มีอันนี้ขอเคลียร์ให้นะคะเออไม่ได้มูฟออนใช่
เอาเป็นว่านางบอกว่านางยังโสดสำหรับกัน นภัทรแต่ยังไม่เข็ดกับความรักนะถ้าเกิดว่าความ
ค่ะ เออ
อ๋อ
รักเข้ามาในอนาคตเนี่ยก็พร้อมจะศึกษาเรียนรู้อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าถามเรื่องหัวใจอะไรมากมายเนี่ยพอเราจี้ไมค์ถามลงรายละเอียดเนี่ยกันบอกว่าไม่ขอตอบ
อืม เขา
เออ
เออไม่ขอตอบใดๆขอปล่อยผ่านละกันเพราะว่าตอน
ไม่ค่อยตอบเรื่องความรักอะ
ค่ะ
นี้มีอีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องงานให้โฟกัสก็คือเรื่องรถป้ายแดง
ค่ะ ยังไง อุ๊ย
อ๋อ
เออมากอันนี้ซื้อเป็นของขวัญให้กับตัวเองชื่อว่าอะไรนะพี่แจ๊ค
คันนี้คันนี้ ชื่อบุญชู
เออตั้งชื่อให้เรียบร้อยเลยก็เลยบอกว่าไม่มีเวลาได้พักให้เหงาเลยค่ะเพราะว่า
อ๋อตั้งชื่อด้วย
happy กับชีวิตอยู่ตอนนี้
เออ
ช่วงหนึ่งข่าวเยอะพี่กันว่าไงบ้างคะ
อืมไม่ได้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์อะไรครับเพราะว่ารู้ว่าน่าจะน่าจะโดนเยอะอยู่แล้ว
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
อืมก็ปล่อยผ่านครับ
ส่วนวาเลนไทน์ค่ะปีนี้เหงาไหมคะหรือว่าไงเอ่ย
ไม่เหงาครับ
เออ
ปีนี้ก็เอ่อไม่รู้ว่าใช้คำว่านัดได้เปล่าคือนัดแฟนคลับกินข้าวแต่ว่าเป็นแบบรักษาระยะห่าง
อ๋อ พูดถึงรถดีกว่าเป็นไงบ้างคะคันนี้
ชอบมากครับ
อืม
ชอบมากครับมีความสุขมากนะครับก็กลับสุพรรณบ่อยครับช่วงนี้คือพอเราถ่ายละครจันทร์อังคารพุธเสร็จปุ๊บเนี้ย
อ่า
ก็จะกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านขับไป
ค่ะ
ให้คุณพ่อคุณแม่ได้แบบได้นั่งบ้างอะไรบ้างอะไรครับ
อ๋อค่ะก็รอทะเบียนใหม่อะค่ะตอนไหนครับจะได้แบบ
หาอยู่ครับแพงอ่ะ
รอลุ้นลอตเตอรี่ อ๋อ
เลขสวยๆก็แพงหาอยู่
ค่ะมีในใจไหมคะอยากได้เลขบอกได้ไหมไม่ได้
อืม ไม่ได้ผมไม่ได้ครับไม่ได้
ต้องรอดูเนาะ
ใช่ครับ
อุ๊ยโฟกัสตุ๊กตาหน้ารถอะแจ๊กกะรีนไปนั่งหน้ารถเขามา
เออ
เธอไม่ต้องแปลกใจฉันสองคนไปถ่ายสกู๊ป
แล้วเหรอ ทำไมอะ อ๋อตกใจโถ
เอ อ
เออ
นี่เลขทะเบียน
เอ๊ย
ค่ะ
รถเขาสวยมากเลยนะ
เก้า
อ๋อ
เก้าเก้าเก้า
เก้า แต่ว่าเขามีเลขในใจนะคุณผู้ชมติดตามบันเทิงไทยรัฐได้บอกได้เลยว่าเขาอยากได้เลขห้าเก้าอุ้ย
เออ ค่ะ อุ๊ย
หลุดโป๊ะอ่ะ
อุ๊ย เลขอะไรก็แล้วแต่แต่เอาเป็นว่าเลขในใจเนี่ยยังไม่มีอะไรเพราะว่าไม่มีใครอยู่ในใจด้วย
เนี่ยเขายิ่งไม่ให้พูดเลขอยู่
นี
โอ๊ย
หัวใจไม่ว่าง่เออ
เราสองคนเกือบโป๊ะแล้วนะ
ค่ะ
เออ
สรุปยังไง
<laughs>
เกือบหลุดแล้วเนี่ย
เออเมา
เขาบอกไม่มีก็เชื่อเขาว่าไม่มีก็แค่นั้นแหละ
อ่ะ ใช
ค่
่
เออ
ะ